ปกติวุ้นเขาจะใหญ่แล้วก็มีเขี้ยว
อ๋อ ก็คือวุ้นฟู อะไรใหญ่นะ
อ่าหัวใหญ่แล้วก็มี
หัวใหญ่แล้วก็มีเขี้ยว
ใช่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับตลาดลานเล่วันพุธนะจ๊ะ วันนี้มีร้านใหม่มาแนะนำอีกแล้ว ร้านนี้เลย ร้านนี้เลย ปลาทองใคร request ปลาทองปลาทองมาต่างๆ อันนี้สัมภาษณ์นิดนึงพี่มาจากไหนคะ
อ่ามาจากนนทบุรีครับบางใหญ่ครับ
มา นนทบุรีบางใหญ่ อันนี้เลี้ยงเองฟาร์มเองเลยไหม
ใช่ครับเพาะเองเลยครับ
อ่า หลักๆแล้วเรามีอะไรบ้าง แนะนำกันหน่อย
อ่าทำแต่สิงให้ผิดอย่างเดียวครับ
ทำแต่สิงไฮบริด
ใช่ครับ
ราคาเริ่มต้นข้างหน้า เท่าไหร่สามร้อย สองร้อยก็มี
มีนี่ด้วยนะคุณมีสิงเกล็ดแก้วด้วย
สิงไฮบริดมันเป็นยังไงเอ่ย
อ่าเป็นปลาสิงลูกผสมนะครับระหว่าง
เป็นสิงลูกผสมระหว่าง
จีนกับญี่ปุ่น
จีนกับญี่ปุ่น
ใช่
ลักษณะเด่นของไฮบริดมันคือยังไงนะคะ
อ่าวุ้นเขาจะฟูครับจะฟูกว่าปกติวุ้นเขาจะใหญ่แล้วก็มีเขี้ยว
อ๋อ ก็คือวุ้นฟู อะไรใหญ่นะ
อ่าหัวใหญ่แล้วก็มี
หัวใหญ่แล้วก็มีเขี้ยว
ใช่
เดี๋ยวนะดู ก็คือรวมเอาลักษณะเด่นของจีนกับญี่ปุ่น มารวมกันเป็นสิงไฮบริดแบบนี้ ให้ดูแต่ละตัวเป็นยังไง อันนี้เพิ่งคือเพิ่งมาใหม่ วีคนี้เป็นวีคที่สอง
ใช่
ถ้าใครชอบปลาทองสิงไฮบริดอย่างนี้อย่าลืมมาอุดหนุนกัน ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับร้านถุง อันนี้เลยสังเกตได้เพราะว่ามันจะเป็นอีกร้านหนึ่งที่เขาเอาโต๊ะมาตั้งเนาะ ปกติร้านปลาทองจะแบบว่าวางที่พื้นนิดนึงนะคะ แล้วเขาก็มีตู้ ตรงนี้ ใครสนใจออเดอร์ออเดอร์ได้ยังไง
อ่า
สะดวกให้ช่องทางไหนบ้างคะ
ติดต่อเพจ ที เจ Go Fish ก็ได้ครับ
ที เจ
Go Fish บางใหญ่ใช่ครับ
Go Fish บางใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
อ่า โอเค ใครสนใจ ที เจ Go Fish นะคะ หรือว่ามาเดินที่ตลาดปลาเริกจากก็มาได้เลย ตรงนี้เลยทุกวันพุธนะคะ พี่เขาก็จะตั้งอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ได้ไปไหน มีน้องปลาให้ดูแบบในตู้ด้วยนะคะ เอามา มาเดี๋ยวเราไปดูปลาทองกันต่อเลยไหม ตรงไหนดี เข้ามาข้างใน เข้ามาข้างในต่อก็ได้ค่ะ เพราะว่าข้างในมันก็จะมีอีกหลายๆปลา วันนี้มันเป็นวีคที่หลังจากที่เขากลับสงกรานต์มาแล้ว มันเป็นพุธสิ้นเดือน แต่ว่าถ้าดู อรันดายักษ์ แวะร้านนี้ ตัวใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้น ตั้งให้เขาหน่อย ก็ แต่ว่าตรงข้ามกันก็จะเป็นลูกปลาทองต่างๆนานา ลูกฮอลันดาตัวเล็กๆขอหน่อย ขออนุญาตค่ะ
ใช่ค่ะ มีสิงห์ มีหัวหมวก
ก็คือเป็นลูกสิงกับลูกหัวหมวก
มีวุ้นธรรมดา นี่ฮอลันดา
วันนี้เหมือนเรามาน้อยหรือเปล่า
หรือว่าเขาเหมาไปแล้ว
หรือว่าหมดไปแล้ว
เอามาไม่หมด รถเต็ม
อ๋อ
หลังสงกรานต์เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีปลาส่งเยอะปลาขายไม่เยอะ
ปลาส่งเยอะออเดอร์เยอะกว่าเพราะว่ามันเหมือนอั้นหลังจากสงกรานต์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ออเดอร์ออเดอร์
นี่ส่งบริษัทเยอะ
อ่า
อ๋อ
หน้าร้านเอาจริงๆก็คือหน้าร้านก็เลยจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใคร อยากออเดอร์ก็คือสั่งไว้ก่อนจะได้มารับที่หน้างานหรือว่าให้คุณป้าส่ง
ถ้า ใช่ ใช่ไหมถ้าเป็นพวกแม่ค้าเขาก็จะสั่งที่นี่แต่ถ้าเป็นบริษัทก็ไปรับที่บ้าน
อ่าก็ไปดูเอาหน้าบ้านเลยใช่ไหม
จ้ะ
วันนี้เอาไซส์เล็กมาแต่จริงๆที่ฟาร์มก็มีไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่เอามาเยอะหมดแล้ว
สวยๆหมดแล้ววันนี้ เห็นไหม
ถือว่าหลังสงกรานต์ก็ใช้ได้อยู่นะ
อ่า หลังสงกรานต์
พอได้
ใช้ได้อยู่นะ
ได้อยู่ขอบคุณค่ะ ร้านฝากคุณป้าไว้ด้วย จากมณฑาฟาร์มใช่ไหมอ่า
ต้นพาฟาร์มเหลือที่ยี่สิบไร่
มณฑาฟาร์มยี่สิบไร่
อาทิตย์ที่แล้วสิบแปด
แปดก็ไม่ก็ขยายไงขยายพื้นที่เรื่อยๆ
ใช่
นะคะแล้วก็จริงๆข้างทางสองฝั่งเนี้ยก็ยังมีแต่ว่าเราไม่ได้ไปดูเราอยากปลาแม่น้ำ ให้ดูแบบผ่านๆ
ชะดงชะโดก็มีนะ
ชะโดฉลามหางไหม
มา
แวะป้าทองวันนี้ป้าไม่อยู่ วันนี้เอาไซส์แบบ ราคาเบาๆไม่แพงเท่าไหร่ อุ้ยดูตัวพันห้า
สวยมากเลย
อ่ะให้ดูตัวพันห้านะแล้วไปดูตัวสี่ร้อย
คุณชื่ออะไรนะ
ฮะ
คอจิ
ยักษ์ฟัจจิ อันนี้หน้าหน้าตาของพันห้ามันจะฟูๆแบบนี้ หน้าตาของสี่ร้อยสวยเหมือนกันแต่ว่าฟูน้อยกว่า มีตัวพันแปดไหมคุณ
แต่แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบ
เออใช่เขาเป็นแบบว่าปากดำมาเลย
รูป ลักษณะเขา
น่ารัก อันนี้แบบริวกินสามตัว ราคาไม่แรง ตัวละร้อยกว่าบาท มีพวก คอยักษ์ที่มันเป็นสีดำ มีริวกินแพนด้าด้วย อุ๊ยหนัก ขาวดำ
สวยนะ
เออ นี่กระโดง
อากาศดีด้วยแหละวันนี้ปลาเลยปลาเลยแบบทักทายเลย
อ๋อวันนี้ปลาไม่ค่อยหงุดหงิดใช่ไหม
ปลาเลยเออปลาไม่ค่อยหงุดหงิด
ปลาออกมาทักทายกล้อง จริงๆที่ร้านเขายังมีพวกปลาตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ ปลาแบบบอลลูนอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีอยู่ ใครสนใจก็เข้ามาดูได้ ละกันนะคะ แล้วก็ตรงข้ามร้านปลาคาร์ฟ อันนี้เป็นปลาคาร์ฟสั้น ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟตัวเล็กๆ
เดี๋ยวเราไปดูปลาทองอีกร้านนึง
นี่เดินมาเรื่อยๆก็จะมีอีกร้านหนึ่งร้านของพี่อุ๊นะคะ อยู่ตรงนี้เลย วันนี้เขาเอา รันชูมา ด้วย เนาะ มีฮอกลางฮอยักษ์อะไรไปอยู่ฝั่งนี้ไปดู วันนี้มีลูกโป่งด้วยนะ ตัวน้อย
ไหน
อันนี้ยังไซส์น้อยอยู่
ฮัลโหลค่ะ มีค่ะให้ไปกี่โมงคะเขาแจ้งมาสิบเอ็ดโมง
ตัวนี้ก็สวยอะ
ไป ไป
ริวกินนะ
ค่ะโอเค โอเคได้ค่ะ
เห็นไหม
ร้านฟินให้ไปเลย ไปไปไปขึ้นรถสมชาย
ไหน
ไปไหนคะ
ไวโทไวโท
มันใหญ่ได้อีกไหมพี่
หนึ่งสเต็ปปลา มีสิงแล้วมีแบ็คมีอห้าสี อันนี้นะ แล้วก็อีกเยอะเลย
ทำได้นะคะหาปลาอะไรจ้า
ฝากพี่อูไว้ด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
ตัวที่เหลือตัวกระบะ ตัวเล็กลงกระบะมันก็ไม่ชนกันด้วย
อันนี้แบบไซส์น้อย
เหลือสี่ตัวในรีสอร์ทอยู่
ไซส์บอลลูนแบบ
บอลลูน
ตัวเล็กๆปลายนิ้วก้อย สามสีแบบว่ารวมถุง อุ้ย อ้วนเลย มันเกล็ดแก้วมันอ้วนมากเลย
บอกว่าเหมือนคนขายเลย
ไม่พูดไม่พูด
ดีไม่ดีไม่บอกเหมือนคนถ่าย
เออเหมือนคนถ่ายหรือเปล่า เหลือถุงเดียวเหรอคะ อ๋อเขาเอาแล้ว ก็เลยมาแอบอยู่ตรงนี้
น้องจะไปบ้านใหม่แล้ว
น้องจะหาบ้านน้องได้บ้านใหม่แล้ว อุ้ยแต่มันอ้วน เกล็ดแก้วมันก็ต้องอ้วนๆแบบนี้แหละ
ประมาณนี้ไหม
ไปไหนไปฝั่งนู้นไหม ไปข้างในนะ รู้ทางนี้ ปลาน้อยแล้ว
ปลาปลาเหมือนว่าเรามาสายไปหรือเปล่า
เออเขาน่าจะรับไปหมดแล้ว
ที่วางๆอยู่ก็เหมือนมีเจ้าของหมดแล้วนะ
นั่นน่ะสิ แต่คือข้างในนี่คือแน่นอน
<laughs>
มีคนรับไปแล้ว ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตลาดปลาลานเร่วันพุธแบบนี้มีแค่วันพุธกลางวันนะคะ ก็คือย้ายจากกลางคืนมาแล้ว ใครจะมาก็มาได้จอดรถได้ที่ เจ เจ มอ นะคะ ตลาดก็จะประมาณนี้เลย
แค่นี้ไหม